สวัสดีครับอยู่ผม NatKhammin Gaming ครับผมกับเกม WWF No Mercy กันในโหมดป้องกันแชมป์แท็กทีมนะฮะ นี่ครับนะ จากนรกโลกันฮะนี่ผู้พี่น้องจอมทำลายล้างนะ แดงแดงดำนะฮะ มาเจอกับนี่เลยดัลลี่บอยฮะ โอ้โห รู้สึกว่าใน part ที่แล้วนี่จะป้องกันแชมป์ได้ในแมตช์ hardcore เนาะแล้วก็ปีนบันไดนะฮะ คราวนี้จะมีแมตช์อะไรนี่เฮ้ยดาแอบดัลลี่บอยฮะ เฮ้ย นายอ่ะจะต้องมีแมตช์นะ Announcer Table Match นะตอนนะแมอ่าเข็มขัดมันจะต้องเปลี่ยนมืออย่างแน่นอนก็ใจเปล่านะ โอ้แมตช์นี้ฮะ เป็น tag team match นะครับผมนะ ต้องให้โต๊ะผู้บรรยายพังนะ ถึงจะสาวอ่าแล้วก็ต้องชนะในแมตช์นี้ด้วยนะ นะครับผมนะ มา มาดูกันดีกว่าฮะ พี่น้องขาวดำนะ เคนครับกับทางด้านของดัลลี่บอยนะ ออกมาก่อน เป็นบับบาเรนะฮะ บับบาเรดัลลี่มานี่จับมา neckbreaker ลงไปก่อนครับบับบ้า อดีตแชมป์โลก ที เอ็น เอ Impact นะฮะสำหรับบับบาเรนะ แล้วก็เหมือนจะได้ เอ็น ดับเบิลยู เอ ด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะสำหรับบับบาเรนะฮะ แต่ว่าอยู่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี นี่แกถือว่าเป็นได้แค่ลีก tag team เท่านั้นนะสำหรับบับบาเรแล้วก็ดีวอนนะฮะ ปัจจุบันก็เรียกว่าก็ทำงานอยู่หลังฉากนะทั้งดีวอนทั้งบับบ้านะฮะ มาอ้าว tag เอายังไงจังหวะนี้มาเอ้ยจับยกขึ้นก่อนเลยเอายังไงเอาเสยเสยยังไงเสยโอ้ย suplex ลงไปฮะ suplex ป๋าอันซะอย่างนั้นมาเน่ฮะ จับมาเออ backbreaker ลงไปฮะ ป๋าอันบอกอยากจะมีส่วนร่วม อยากจะมีส่วนร่วมฮะ นี่มาอาจับมาทำอะไรใส่ back suplex ลงไปฮะ แมตช์นี้ไม่รู้ว่าเป็นกติกาแบบ tag ไอเรียกว่า hardcore match หรือเปล่านะ ต้องพังโต๊ะอย่างเดียวเท่านั้นเนี่ย มาเสียบเข้าล็อกแล้วจับเป็น piledriver ลงไปฮะ โดยบ๊อบบ้า มาปีศาจจอมทำลายล้างคู่นี้ฮะ มาจากสีดำนะ อ่านี่ในนี้สีดำเพลิงนรกนะฮะ ในส่วนของเคนนะ tag team แบบทางด้านของนะสัปเหร่อผู้อ่าสัปเหร่อด้านสว่างนะฮะป๋าอันนะไม่ฮะ มาอ้าวโบไอในส่วนของดีวอนตบยังไงดีวอนฮะดีวอนอยู่ดีๆแกก็มาฮะ เจอหลวงพี่นะหลวงพี่ดีวอนยังไงเอาไปบับบาเรบอกมานี่ยังไงปิด wrist lock มาหนึ่งที่ยังไงบับบ้าทุบไปที่ท่อนแขนฮะ ท่อนแขนป๋าอันยังไงจังหวะนี้บอกอ่ะบับบ้า tag ให้ดีวอนเข้ามาบ้างและแมตช์นี้เนี่ย นี่ฮะ ก็ยุคนั้นนะตรงๆนี่ก็ถือว่าเป็นสามนะสามสุดยอดแท็กทีมนะฮะในตำนานนะในยุค Attitude นะฮะไม่ว่าจะเป็น Dudley Boyz นะ Hardy Boyz นะ อ่าเพราะไอ้ Dudley นี่จะเป็นในส่วนของแมตช์โต๊ะนะส่วน Hardy Boyz นี่จะเป็นแมตช์บันไดนะฮะแล้วก็จะมี Edge and Christian นะฮะที่จะเป็นแมตช์ที่จะ แมตช์เกี่ยวกับในส่วนของเก้าอี้นะฮะ ก็เรียกว่าก็ความแบบว่าความทรงจำก็คือนั่นแหละนะพวกแบบแมตช์ WrestleMania สิบเจ็ดนะถือว่าเป็นแมตช์ที่มันอยู่พอสมควรอยู่เหมือนกันนะ ที แอล ซี แมตช์นะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้นี่ก็มีแมตช์ในมีแมตช์ประเภทนี้มารอบนึงแล้วนะน่าจะเป็น WrestleMania สิบหกนะฮะแมตช์สามเศร้าเนี่ยแหละนะชิงแชมป์แท็กทีมนะแล้วก็แปลกว่าเป็น Edge and Christian นะที่ชนะทั้งสองเลยนะนี่ฮะมาจับเอาหัวกระแทกกับ turnbuckle ซะหน่อยป๋าอันมากระโดด clothesline เอาปัดทิ้งฮะดีไอ้บับบาเร เอ้ยไม่ใช่ดีวอนฮะขออภัยบับบาเรนี่ตีกับเคนอยู่ตอนนี้ยังไงเอาขาติดเชือก ยังไงนี่ใคร ยังไงนี่เฮ้ยมาเหวี่ยงไป มาต่อยเอายื้อยื้อยื้อเหรอฮะยังไงบับบ้า บับบ้าอยู่ข้างนู้นฮะส่วนดีวอนโดนเราฮะอันเดอร์เทเกอร์ฮะเหวี่ยงขึ้นเวทีอ้าวมึงจะขึ้นมาอีกฮะยังไงจังหวะนี้มึงลงมานี่เดี๋ยวกูจะพังโต๊ะแล้วเนี่ยฮะไปไปนอนบนโต๊ะนี่ไปฮะป๋าอันบอกมา ได้เวลานี่เออจะเอ้ยจะสวดส่งซะหน่อยปะโถเอ้ยมานี่มาปิด wrist lock มาหนึ่งที่ป๋าอันมาทุบไปที่ท่อนแขนครับผมนะ ดีวอนมานี่ทำอะไรดีวอนจับจึ๊บหนึ่งทีก่อนจับแบกฮะใส่ Atomic Drop ลงไป เฮ้ยอันเดอร์เทเกอร์บอกอยากจะกระทืบทุกคนเข้าใจไหมมานี่จับโยกขึ้น suplex ลงไปซะเลยนี่โต๊ะพังเรียบร้อย นี่ภารกิจผ่านไปครึ่งทางแล้วฮะต้องให้โต๊ะพังนะ หลังจากนี้ครึ่งทางก็คือเราจะต้องชนะให้ได้ในแมตช์นี้นะสวดส่งซะหน่อยฮะป๋าอันบอก เฮ้ยได้เวลาสวดส่งแล้วมายังไงจังหวะนี้ดีวอนเฮ้ยดีวอนมาไหมดีวอนมาเร็วๆเข้ามาบิด wrist lock leg lariat ลงไปซะนี่ บับบาเลบับบาเลกับเคนี่ก็ตีกันไม่เลิกไม่ลามานี่จับขึ้นเชือก clothesline เอ้าไม่ถึง clothesline ไม่ถึงอันนี้ไหลกระแทกซะดีวอน เอ้ยมึงอย่านะมึงอย่านะนี่ยอมแพ้ซะเถอะนะเอ้ยการป้องกันแชมป์มันจะได้ง่ายๆนะเข้าใจเปล่าฮะโอ้ยโดนล้วงฮะบับบาเรยังไงจังหวะนี้ดีวอนดีวอนบอกเอ้ยบับบ้าช่วยหน่อยเฮ้ยโอ้กูชักจะไม่ไหวแล้วเจอกับไอ้ตัวนี้เนี่ย big boot ใส่ดีวอนนอนซะฮะ ดีวอนนอนซะยังไงมาแบกฮะ military press โดน military press drop ลงไปฮะโดยเคน มา double team กันหน่อยได้เปล่าไม่ได้ฮะเคนบอกกูไปแล้ว ดี ดี ที ใส่ซะ โดยป๋าอันเด้งมาหนึ่งเชือกจะทำอะไรเอามาเด้งอีกรอบนึงฮะจังหวะมันไม่ได้ฮะจะ big boot ไม่ถึงมาเอาหัวโขกระ turnbuckle ซะนี่เคน มาเคน มาเหวี่ยงไปอีกทีนึงอัด turnbuckle มาเคนยังไงป๋าอันบอกนี่เอาตีนนี่ยันคอซะนี่ฮะยอมป้าเปล่ายอมมาเปล่าฮะยังไงป้าบ้ายอมเปล่าฮะยอมไหมยอมไม่ยอมอ่ะไม่ยอมแฮะเฮ้ย ยังไงจังหวะนี้เนี่ยฮะจับจึ๊บเอาไม่ได้วิ่งเด้งมาจะจับวืด บ้าบ้าหรอกบอกจะจะชักจะยังไงและไอ้พวกนี้นี่เฮ้ยโอ้ปราบยากปราบเย็นเหลือเกินไอ้พี่น้องจอมทำลายล้างเนี่ยฮะ ยังไงจังหวะนี้จับบ้าบ้าขึ้นมาใส่ Russian leg sweep ลงไปก่อนส่วนเคนฮะจับดีวอนมาใส่เป็นอะไร แบเอ้ยใส่ walk slam ลงไปฮะป๋าอันบอกชักจะยังไงแล้วเชือดคอแล้วมานี่เฮ้ยดีวอนดีวอนบอกยังยื้อยังยื้อยื้อเหรอฮะจับโยกขึ้น reverse atomic drop ลงไปฮะ รักษาริดสีดวงซะหน่อยดีวอนมานี่เอ้ยเอายังจะยื้ออีกเหรอมานี่เอ้าจะจับจะจับซ้ำไอจะใส่ท่าไม่ตายโอ้โหป๋าอันบอกหมดเลยท่าไม่ตายกูยังไงจังหวะนี้ดีวอนบอกมึงลงไปสบายฮะป๋าอัน นี่ดีวอนบอกไหนเป็นไงล่ะเบงกล้ามโชว์ด้วยมาจับเจิบหนึ่งทีโดน double team กันเลยฮะจังหวะนี้เอ้ย piledriver ฮะ เป็น double piledriver แล้วเคนบอกมาขอกระแทกเข่านี่กระแทกเข่าซะนะมาป๋าอันเวียงไปเด้งมาหนึ่งเชือกดีวอนจับมาเจิบ arm drag ลงไปก่อน ป๋าอันบอกมาให้เคนจัดการแล้วกันให้น้องชายจัดการบ้างและนี่น้องชายพอจะปั๊ม finisher ได้ฮะยังไงนี่เอ้ยบับบาเลบอกมาสิว่าฮะไม่กลัวหรอกพูดเลยอะยังไงอ่ะมานี่จะจับดีวอนมาจับบับบาเรมา neckbreaker ลงไปซะ ยังไงอ้าว เป็นบับบาเรเหรอเนี่ยเออยัง tag เข้ามาอยู่มาเชือดคอแล้วบับบาเรมึงเสร็จกูแน่นอนพูดเลยฮะยังไงมัวแต่ยืนมืนจับจึ๊บมา Tombstone Piledriver เลยละกันจังหวะนี้มาถอยหลังมาก่อนเดี๋ยวติดเชือกฮะ Tombstone Piledriver ลงไปแล้วมากดแล้วยังไงจังหวะนี้กรรมการนับหนึ่ง สอง สามเรียบร้อยครับโอ้โห เอ ไอ้ดีวอนนี่คือวิ่งมาแล้วก็เบรกกึกเลยนะเมื่อกี้นะฮะนี่ครับ ผู้ชนะในแมตช์นี้ฮะนี่พี่น้องจอมทำลายล้างกันอีกเช่นเคยฮะ The Undertaker และเคนฮะ Brother of Destruction นะฮะนี่สามารถเอาชนะไปได้ในแมตช์นี้นะป้องกันแชมป์แท็กทีมไว้ได้เหมือนเดิมฮะ ป้าเดี๋ยวไปดูแมตช์ต่อไปกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรพักกันสักแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวกลับมาครับนี่อ่ะจุดไฟฉลองซะหน่อยฮะเคนของเรา เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง Facebook Fanpage และ TikTok ไว้ให้ติดตามแล้วนะครับ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ มา chapter ที่ หก ฮะ Number one Contender ฮะ นี่อ่าเคนฮะอ่าคราวนี้ออกมาคนเดียวแฮะ นี่ครับ The Big Red Machine นะ แต่ว่าในเกมของเรานี่จะเป็นเวอร์ชั่นสีดำนะ เอ้ยฉันอยากจะ announcer match ในแมตช์นี้ให้พวกนายเจอกันนะ แมตช์นี้จะเป็น Triple Threat Match นะ แล้วก็ถ้าใครชนะนะนี่จะได้เป็นแชอาจะได้เป็น number one contender และฉันจะเป็นกรรมการในแมตช์นี้ด้วยนะ นี่ครับผมนะ Triple Threat Match number one contender ฮะ นี่มาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นใครนะ เราจะแสดงเป็นในส่วนของ Special Guest Referee นะฮะ D'Lo Brown Edge และก็ X-Pac นะฮะสามเส้า โดยมีเคนฮะ คือกรรมการพิเศษนะในแมตช์นี้ฮะนี่ อยู่กันในสนาม King of the Ring ครับ นี่มาก่อนเลย If you think know me นะ If you think know me นี่มาแล้วเอทครับ นี่เหลือดำครบแล่นนะในปัจจุบันนะตอนนี้นะ นี่ครับผมเอจรู้สึกว่าเรายังไม่ได้เจอเอจเลยมั้งเนี่ยฮะ ใช่ไหมเรายังไม่ได้เจอเอจเลยมั้งนะฮะเอจ and คริสเตียนเนี่ยนะมาคนที่สองฮะ จอมเขย่าคอนะ นี่ครับผมมาหรือยัง นี่มาแล้วจ้า นี่โอ้โหคอสั่นดิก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 มาเลยฮะ นี่ฮะดีโลบาวนั่นเองนะ รู้สึกว่าในแมตช์เมื่อสักครู่นี้ที่ขึ้นมาก็คือทำยังไงก็ได้ให้แมตช์มันจบไปแล้วนะฮะนะครับผมนะ โดยที่เราเองก็เลือกเอาเลยนะว่าใครนะฮะจะเป็นผู้ชนะนะครับผมเนาะคือเอาง่ายๆว่าแมตช์มึงควรจบไวๆแค่นั้นแหละนะฮะ ก็ไม่รู้จะจบยังไงเหมือนกันนะมานี่ฮะ คนสุดท้ายครับ X-Pac นะจาก D-Generation X ส่งเข้าประกวดฮะ นี่ครับผม X-Pac นะ รู้สึกว่าในยุคนั้นนี่คือ X-Pac กับ Kane นี่ก็จับคู่แท็กทีมกันอยู่ ช่วงหนึ่งอยู่เหมือนกันนะฮะ นี่มา ขณะที่กรรมการพิเศษของเราฮะ เราไม่มีชุดกรรมการพิเศษนะเนี่ยนะ เพราะเราไม่มี skin ชุดกรรมการนะเนี่ยอ่านี่มาแล้วฮะ นี่ฮะ guest referee เคนนั่นเองนะฮะ นี่เราจะเป็นกรรมการสุดยุติธรรมที่สุดและพูดเลยนะอา tag กันได้จัดการกันเลยนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะจบกี่โมงนะเนี่ยแมตช์นี้เนี่ยฮะ มาสามเส้าซะด้วย น่าจะใช้เวลานานอยู่พอสมควรอยู่เหมือนกันนะเนี่ยฮะ นี่มาอ้าวยังไงนี่เฮ้ย มาเคนของเราบอกเอ้ยจัดการกันไปนะเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะดูเองนะว่าใครจะเป็นคนที่สามารถนะ เป็น number one contender ให้กับฉันได้นะ เข้าใจหรือเปล่าฮะ ยังไงจังหวะนี้ มาใครใครกระทืบเราก่อนนี่ก็ถือว่าเป็นศัตรูเราแน่นอนนะฮะ พูดเลยเนี่ยเคนเคนบอกอยากจะเป็นกรรมการที่ยุติธรรมที่สุดในโลกแล้วแหละนะเหวี่ยงอัด turnbuckle ไปจังหวะนี้ยังไง อ่าดีโลบาวฮะจับมาขึ้นเชือกแล้วทำอะไรโดนต่อยร่วงฮะเอ็ด มายังไงดีโลบาวเตะยังไงต่อยอ้าวแบบนี้เราไม่ต้องทำอะไรเยอะฮะเรามีหน้าที่แค่ ตบนับอ่าตบพื้นนับสามให้ได้แค่นั้นพอแหละ dropkick ฮะดีโลบาวโดนเอ็ดเอาโดนต่อยร่วงเลย X-Pac บอก X นี่ไงเข้าใจเปล่าฮะ มายังไงดีโลบาวโดน snapmare ลงไปฮะ spinning kick ไปหนึ่งทียังไง ดีโลบาวจะจับโดนเตะฮะ X-Pac มาจับใส่เอ็ดเอ็ดบอกอย่ามายุ่งกับโกเตะหนึ่งทีดีโลบาวนี่เหมือนจะโดนอยู่คนเดียวแล้วไหลกระแทกซะ ศอกกระแทกฮะโซมาเคนบอกเชือดคอแล้วมามี finisher แล้วเฮ้ยเฮ้ยเคนบอกกูยังไม่ทันสู้อะไรเลยเนี่ยกูมี finisher แล้วมาอยากให้มันนอนสักคนนึงอ่ะได้ปะเนี่ยฮะ ยังไงเชือดคอแล้วยังไง X-Pac เอ้ยเอ้ย enzuigiri ใส่เอทฮะ มา X-Pac บอกได้เวลาแล้วตบหนึ่งที่ เคนของเราก็เชือดคอมานี่จับ reverse ดีดี reverse suplex ใส่เอทมันซะเลยนี่เฮ้ยโอ้ยมามายังไงสองคนมึงตีกันไปฮะ มายังไงจังหวะนี้ dropkick ใส่ X-Pac ฮะ ยังไงเอาเตะใส่เฉยเลยเฮ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยเอดีโลบาวโหดีโลบาวมันจัดจัดการฉันได้ยังไงฮะเดี๋ยวเดี๋ยวโดนแน่ดีโลบาวฮะ ไป X-Pac เอาโดน reverse อัด turnbuckle ไปก่อนฮะ X-Pac โดนเอ็ดศอกอีกเออเอาเข้าไปเอ้ยอย่าอย่าทำผิดกติกานะเข้าใจเปล่าฮะ เฮ้ยไอ้พวกนี้นี่มาดีโลบาวมึงเผลอเผลอโดนฮะเข่ากระแทกกับเข่าซะดีโลบาวอย่ามายุ่งกับโกฮะโกคือกรรมการเอาโดนเหวี่ยงไปฮะจังหวะนี้ เอ้ยไปจัดการพวกมันสิมาจัดการอะไรกรรมการนี่ปรับแพ้ฟาวเออโดน suplex ไปอีกฮะดีโลบาว suplex ใส่เคนฮะมานี่ กลายเป็นว่ามีแมตช์สองแมตช์แล้วนะเนี่ยแมตช์เออแทนที่จะเป็นแมตช์สามเศร้านะกลายเป็นว่าจับคู่ตีกันฮะดีโลบาวมึงลงไปข้างล่างไปฮะเอ้ยเดี๋ยวมึงต้องเคลียร์กับกูยาวๆเข้าใจเปล่าฮะไอ้ดีโลบาวฮะ ยังไงจังหวะนี้ส่วนเอกับเอ็กแพคก็ตีกันไปเหมือนเดิมฮะเออดีโลบอกเออไม่ไม่ไม่ไปจัดการกับมันแล้วอะยังไงแล้ว sleeper hold ติดเชือกติดเชือก กรรมการบอกติดเชือกจ้าอย่าไปเออจัดการมันดิเออยังไง มาเอ็กแพคบอกขึ้นเชือกแล้วจังหวะนี้กระโดด leg drop ไม่โดนโอ้โหก้นกระแทกพื้นเต็มๆเลยดีโลบาวยืนมึนอยู่จังหวะนี้อ้าวรวบกดแล้วกรรมการนับเร็วหนึ่งเอ้ยไม่ทันได้นับเลยโอ้โหเคนบอกกำลังจะนับเลยโอ้โหเอ็กแพค เฮ้ยยังก่อนมามา double team กันซะหน่อยมาเอดโดนฮะ powerbomb ซะนี่ double team powerbomb นี่สั่นสั่นคอดึกๆเหรอมานี่ฮะไม่ชอบเลยฮะดีโลบาวนอนซะไป เคนฮะมาได้เวลาเชือดคอหรือยังเชือดคออีกครั้งหนึ่งดีโลบาวเมื่อกี้มึงทำอะไรกูไว้ฮะเตะมาจับมาใส่เลยละกันฮะจังหวะนี้กรรมการเน้นม้วนหน้างานไว้ก่อนฮะ Tombstone Piledriver ใส่ซะเลยนี่ อ่ะเอ็กหนึ่งทีมานี่ ยังไงเอ็ดมานี่จับมา reverse suplex ลงไปฮะนี่อ่ะเอ็กแพ็กมึงจัดการดินี่มัวแต่เอ็กอยู่นั่นแหละยังไงเอาเอ็กเออ chop X กันไป chop X กันมายังไงจังหวะนี้ตบหนึ่งทีตบอีกทีหนึ่งดีโลบาบอกตบให้ฟื้นมาโดนรวบกด small package แล้วกรรมการเอากรรมการบอกไม่ช่วยไม่ช่วยเว้ยไม่ช่วยเอาเอาจะ เฮ้ยจะเออไม่นับฮะกรรมการไม่นับเฉยยังไงนี่เฮ้ย โอ้กรรมการสุดยุติธรรมที่สุดในโลกแล้วเนี่ยนะพูดเลยเนี่ยโอ้ยโดนโดน double team กันซะฮะทั้งเอทั้งเอ็กแพ็คฮะเมื่อกี้ มายังไงเอดนี่ก็สนใจกรรมการจังเลยต่อยหนึ่งทีต่อยเอาร่วงไปเลยกรรมการกรรมการร่วงไปแล้วโดน sidewalk slam ลงไปโดยดีโลบาวฮะ ดีโลบอกมานี่มาสามอะไรหัวมงอะโบยกล่องดวงใจฮะดีโลบอกแน่เป็นไงล่ะฮะมาเอ็กแพ็กบอกขย้ำต่อยขย้ำต่อยโดนเตะเอาเตะดีเออดีโลบาวไม่ช่วยเลย กรรมการนี่ก็ไม่มาเช็คอาการ นักมวยปล้ำเลยนะเนี่ยมาจับ back suplex ใส่ฮะนี่กรรมการบอกอย่านะครับอย่าทำผิดกติกากันนะครับนะ นี่ฮะมีเขย่าคอสักทีหนึ่งก่อนเออาร์ดีโลบาวฮะแล้วโดน chop ฮะโดยเอดโดนเอ็กแพ็ก chop ไปเมื่อกี้ ลากศพขึ้นมามานี่ทำอะไรเหวี่ยงไปดีโลบาวเหรอไหลกระแทกโดนเตะฮะโดยทางด้านของ X-Pac มารวบหลังมาได้โดนศอกกลับฮะโดย X-Pac เอ็ดบอกกูนี่คือตัวโดนอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ยจังหวะนี้เนี่ยฮะมาแล้วดีโลเหวี่ยง X-Pac บอกอย่ามายุ่งกับกูมานี่ทำอะไรมา spinning kick หนึ่งทีดีโลบาวบอกมากูสนใจฝั่งนี้อยู่ตบหนึ่งทีเอ็กแพ็กตบอีกอ้าว เฮ้ยเน้นม่วงเน้นมั่วกันอย่างเดียวฮะตอนนี้เนี่ยฮะเน้นตะลุมบอลกันฮะมายังไงเอ็กแพ็กบอกไม่ X X X แล้วเว้ยเฮ้ย ยังไงจังหวะนี้ยังไงมาจับจึ๊บหนึ่งที X-Pac มา spinning Hurricanrana แล้วโกรธแล้วกรรมการกรรมการบอกไม่สนใจกรรมการมัวแต่เก๊กอยู่ปะโถ โอ้ยกรรมการมัวแต่เก๊กอยู่ขอโทษขอโทษโอ้โห มาจับมาเข่ากระแทกกับเข่าฮะ X-Pac บอกอะไรวะเฮ้ยโอ้โหกรรมการ โอ้กรรมการนี่ไม่ช่วยไม่ช่วยไม่เหลืออะไรกันเลยนี่มาจับแบกฮะใส่เป็น piledriver ฮะ X-Pac นะ ผมต้องบอกว่าแมตช์การเป็นกรรมการนี่เป็นอะไรที่แบบว่ามั่วมั่วซั่วรั่วเต๋งดีเหลือเกินนะฮะมายังไงเอส spinning kick ฮะเอ้ย shotgun dropkick ใส่ X-Pac ฮะส่วนเรากระแทกเข่าใส่ดีโลฮะ โอ้ยแมตช์นี้มันเน้นมั่วเน้นมั่วฮะตามสูตรนะมาเหวี่ยงเอดไปครับ X-Pac มา X-Pac บอกไม่สนใจสนใจดีโลบาวดีกว่าฮะยังไงมานี่กรรมการกรรมการเน้นมั่วหน้างานอย่างเดียวจังหวะนี้ กรรมการบอกไอ้พวกมึงทั้งสามคนนะไม่มีใครนะดีพอที่จะมา tag team เจอกับพวกเราหรอกนะ นี่ฮะยังไงโดนเตะเอ้ย X-Pac เตะใส่กรรมการเฉย ยังไง โอ้มามานี่ X-Pac มึงอะไรเมื่อกี้มึงทำอะไรกับโกไว้นี่ไง อุตส่าห์พยายามจะช่วย X-Pac แล้วนะเนี่ยฮะคู่โจทย์เก่าไอ้คู่ tag team ร่วมกันนะเนี่ยฮะมา spinning kick ใส่เลยเอดฮะ ไอ้ X-Pac นะเมื่อสักครู่นี้ฮะส่วน เอนี่คือตีกับดีโลบาวกันไป มายังไงตบเหรอไม่ได้มายังไงจังหวะนี้เหวี่ยงดีโลไปเอ็ดส่วนเราฮะเหวี่ยง X-Pac ร่วงไปไอ้ร่วงไปแล้วมาจับแบกแล้วเอ็ดใส่ piledriver ลงไปฮะ มายังไงสนใจเอ้ยจัดการกันเลยเร็วๆเข้ายังไงจังหวะนี้ X-Pac มันสนใจอย่างเดียวโอ้ยกรรมการไม่รบเบรกนะฮะเพราะว่าโดนกระทืบอยู่โดน spinning kick ไปฮะ เอ็ดบอกก็บีบคอเอ็กไอ บีบคอดีโลบาวซะจนแบบไม่นี่เหลือเกินนะฮะมาโดน reverse ฮะเหวี่ยงมาอ่าเยอะเยอะมานี่ X-Pac มึงอะไรนักหนาไปซะไปฮะเร็วๆเข้า เอ้ยจะกดก็รีบกดกันซะมาจับ moonsault โดนเข่าดักฮะโอ้ยดีโลบาว ดีโลบาวบอกก่อนโอ้ยกูสาจะทำท่าสวยๆวะโถเอ้ยมายังไงจังหวะนี้เอ็ด เอ็ดบอกมานี่ยังไง เอ็ดยังไงซิเหวี่ยงไปเด้งมาหนึ่งเชือกศอกกลับฮะ มา ส่วนเรานี่ ไปไปมาๆนี่เรากลายเป็นว่ามาสู้กับ X-Pac แทนแล้วนะเนี่ยฮะเหวี่ยงดีโลบาวมายังไงเอ็ด spear ใส่ซะเลยโอ้ย spear โดนไม่เต็มเท่าไหร่มาเอ็ดบอกได้เวลาปิดฉากและดีโลบาวลุกขึ้นมาเลยแล้วเข้านี่หันหน้ามายังไงจังหวะนี้ มายังไงเอ็ดเหวี่ยงไปเด้งมาหนึ่งเชือก spear นี่เป็นไงล่ะฮะ spear ใส่ดีโลบาวเลยแล้วยังเอ็ดบอกยังก่อนยังก่อนมาอีกสักรอบนึงยังไงจังหวะนี้มา มายังไงสิเอาเหวี่ยงไปฮะเด้งมาหนึ่งเชือกเอ็ดบอกมา spear เออนี่ spear ใส่เลยยังไงเหนื่อยไม่ตบไอ้ไม่นับหรอฮะ ไม่นับกันหรอฮะยังไงจังหวะนี้อ่ะเหวี่ยงไปอีกแล้วเอ็ดเหวี่ยงมาแล้ว spear โอ้โหเอ็ด spear หลายรอบแล้วเอากดแล้วกรรมการนับแล้วโอ้โหกรรมการกรรมการโดนกระทืบอยู่มา hurricanrana ฮะ X-Pac โอ้โหกรรมการโดนกระทืบอยู่ฮะจังหวะนี้เฮ้ย มึงก็ช่วยมาเคลียร์ไอ้ X-Pac หน่อยสิว่าฮะโอ้โห เฮ้ยกรรมการบอกชักจะทนไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวโต๊ะพังแน่แมตช์นี้นะพูดเลยฮะมานี่มายังไงจังหวะนี้ X-Pac กรรมการอ้าวเอา X-Pac ขึ้นไปบนโต๊ะและมามานี่เอาโดนเออเออร่วงร่วงร่วงเออโดนเตะร่วงเลยเฮ้ย เฮ้ย X-Pac มานี่เอาต่อย ข้างบนก็ตีกันไปฮะส่วนเรานี่ตีกับ X-Pac อยู่นะตอนนี้ มาเหวี่ยงไป อาจ turn ไอ้ barricade ฮะจังหวะนี้เอาโดนต่อยเฮ้ยฟื้นทันไวจังวะฮะเหวี่ยงไป ปงโอยหัวโขกกับเสาเวที โอ้ย X-Pac อะไรวะเนี่ยเฮ้ย X-Pac บอกไม่อยากจะตีกับไอ้กรรมการแล้วฮะเฮ้ยสนใจแมตช์ดีกว่าแต่กรรมการบอกอย่าอย่าไปยุ่งกับเขานี่มึงลงมาซะไปฮะ เฮ้ยนี่จะขึ้นเวทีแล้วเอายังไงจังหวะนี้โดนศอกฮะเอด เอา X-Pac ก็หันมาตบไม่เลิกไม่ลายังไงเวียงไป มาเด้งมาหนึ่งเชือกเอาชนกับดีโลบาวซะอย่างนั้นดีโลบอกมานี่แขวนคอซะอะแขวนคอยังไงจังหวะนี้เอาแขวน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 หนักมากแขวนหนักมากยังไงจังหวะนี้กรรมการโอ้ยกรรมการนี่ ต่อทุกคนนะพูดเลยนี่โอ้ยอยากให้แมตช์มันจบไวๆฮะ คืออยากให้ทุกคนได้นอนกันนะนะ คือก็ไม่นอนกันสักทีหนึ่งมาจามศอกใส่แขนฮะของเอช มายังไงจังหวะนี้โดนเตะอีก X-Pac โอ้โห โอ้ย X-Pac นี่เตะแต่กรรมการนะมานี่มึงชักจะยังไงยังไงแล้วเนี่ยฮะ X-Pac มามึงลงไปซะไปฮะอย่ามายุ่งกับโกฮะมาจับ back suplex ฮะดีโลบาว โอ้ยกรรมการนี่ก็อ้าวโดนยื้ออีกอ้าวโอ้ย X-Pac นี่ก็ตื้อไม่เลิกไม่ลาเอ๊ะไอ้ดีโลบาวมานี่จับมา back suplex ใส่กรรมการอีกเออ ไม่มีกรรมการให้มึงได้นับแล้วนะบอกไว้ก่อนนะนี่กระทืบกูยับเลยเยินเหลือเกินโอ้ยโดนหัวโมงกับจุดสำคัญของชีวิตไปฮะ สำหรับเอชไอ้ดีโลนะมา ชักจะยังไงยังไงแหละ ชักจะยังไงยังไงกันอยู่แล้วนะไอ้พวกนี้เนี่ยฮะโอ้สนใจแต่กรรมการไม่สนใจแมตช์ ที่จะเกิดขึ้นเลยยังไงนี่ X-Pac ฮะอ้าวดีโลบาวตบดีโลบาวบอกมานี่เออตบหน้าสักทีหนึ่งเอตบกลับ มาไอ้ X-Pac เอา chop ใส่ทางด้านของกรรมการกรรมการบอกอะไรอย่ามายุ่งเอา ฝั่งโน้นน่ะตีกันแล้วดีโลบาวบอกมาได้ได้เวลาแล้วดีโลบาวทำอะไร มาจับจึ๊บมาใส่เป็นดีโลบาว powerbomb ฮะ sit out powerbomb กรรมการกดโอ้ยไม่ทันไม่ทันจะได้นับเลย X-Pac บอกต้องมาเตะช่วยเหลือก่อนมาเวียง X-Pac บอกอย่ามายุ่งกรรมการโดน arm drag ฮะ มาดีโลบาวบอกเอ้ย body slam ลงไปก่อน มา โอ้โหต้องบอกว่าแมตช์นี้นี่คือโอ้ยกระทืบกันอย่างเมามันเหลือเกินนะไม่เว้นแม้กระทั่งกรรมการกรรมการบอกอยากจะกระทืบทุกคนที่ขวางหน้าพูดเลย นะ แมตช์ผ่านไปสิบนาทีแล้วเนี่ยฮะพูดเลยแมตช์นี้เนี่ยมาแล้วทำอะไร chop โอ้ยเป็น leg drop ลงไปฮะดีโลบาว มาแล้วยังไงเอ็ดเอ็ดบอกยะมา ทำอะไรจังหวะนี้เอ็ด เอ็ดรอจังหวะอยู่เอ็ดบอกไม่ไม่ทำอะไรแหละ clothesline ใส่ดีโลบาวซะ ยังไงจังหวะนี้ X-Pac ฮะมัวแต่ชีโบชีเบะยังไงจังหวะนี้ เอ็ดยืนมึน X-Pac ก็มัวแต่สนใจกรรมการอยู่อย่ามายุ่งกับโก้ปะโถเอ้ย ฮะนี่ดีโลบาวบอกนี่เด็กเด็กสักทีหนึ่งฮะใส่ โอ้ใส่หัวมายังไงนี่เอาเคลี้ยงเออเออเอ้ยเอาไม่โดนไม่โดนมาจับ back บอเอ้ย back suplex ใส่บันไดเลย X-Pac นี่ก็สนสนใจแต่กูจังเลยเอากรรมการนับแล้วเฮ้ยนับเร็วหนึ่งสองหยังเฮ้ยเตะกรรมการซะอย่างนั้นโอ้โหโอ้ย X-Pac บอกโอ้ยกรรมการนี่เฮ้ยโอ้โห กรรมไหนบอกยุติธรรมที่สุดแล้วไงฮะโอ้โหนับสวายเชีย โอ้ X-Pac บอกมึงไปซะไปอย่ามายุ่งกับกูเอาเอ็ดแล้วนับแล้วโอ้ยกรรมการมัวแต่สนใจเอาเจ้าเหม่งใส่เอาบันไดจุ้มเหม่งใส่ X-Pac จุ้มเหม่งอีกทีนึงนะ X-Pac มึงยังไงจังหวะนี้มาใช่เวลาจับแบกฮะยก suplex ลงไปก่อน X-Pac นี่มันชักจะยังไงยังไงแล้วเนี่ยฮะเดี๋ยวมึงโดนแน่นะพูดเลยเนี่ยฮะกรรมการมันสั่งแล้วรีบกันรีบจบแมตช์กันไวๆเว้ยนะกูก็อยากจะไปนอนแล้วเนี่ยฮะเคนบอกยังไงจังหวะนี้เหวี่ยงดีโลบาวไป เด้งมาทำอะไรเอ็ดบอกอย่ามายุ่งเอ้ยกรรมการอย่ามายุ่งมาโดนเป็นไอ้ snapmare ลงไปก่อนฮะดีโลจับ arm drag ลงไปฮะ เริ่มนอนกันแล้วจังหวะนี้ฮะดีโลบาว มาดีโลบอกจับ X-Pac ขึ้นมาก่อนแล้วการจังหวะนี้อาจารย์จับจึ๊บมาใส่ดีโลบาวเปล่าดีโล bomb ฮะนี่เขา bomb แล้วกรรมการกรรมการมัวแต่สนใจเอานับแล้วโอ้ยไม่ได้ X-Pac บอกโอ้ยยัง kick out ทัน โอ้กรรมการโอ้กรรมการที่แบบว่า เรียกว่าอย่างไรนะยุติธรรมที่สุดในโลกฮะไปเอ็ดมึงไปซะไปฮะ เอา X-Pac ฮะลงมาตามตามงานฮะจังหวะนี้ดีโลบาวก็ไม่รู้ไม่รู้เออสั่นหัวไม่รู้ไม่รู้อย่างเดียวจังหวะนี้เนี่ยฮะ โอ้สิบสองนาทีเข้าไปแล้วฮะแมตช์นี้นี่ถือว่าซัดกันเดือดเลือดพล่านอยู่เหมือนกันนะฮะโอ้คือเดือดแม้กระทั่งกรรมการอ่ะกรรมการนี่ตีตีกับชาวบ้านชาวช่องไปเรื่อยเปื่อยมากเลยนะเอาเหวี่ยงไปอัด turnbuckle มาดีโลบาวจับมาทำอะไรดีโลบอกมาขึ้นเชือกนะมาได้เวลาจับเป็นอะไร superplex ฮะ superplex ลงไปฮะใส่ X-Pac เลยแล้วยังไงจังหวะนี้มาหักแขนไอ้หักขายังไงยอมมาเปล่ายอมไหมยอมยอมไม่ยอม X-Pac มึงยอมไหม X-Pac จับพื้นมาแล้ว X-Pac บอกปล่อยกูโอ้ยเรียบร้อยเลย tap out ฮะ โอ้ย เป็นเอทฮะที่เอาชนะไปได้ในแมตช์นี้ฮะโอ้โห คือจับกดไม่ได้ก็ submission แม่งซะนะนี่ฮะโอ้โห ดูฮะหักหละหักขาของทางด้านของ X-Pac ฮะ กลายเป็นเอทครับที่ได้เป็น number one contender ไปชิงแชมป์ tag team ต่อไปนะซึ่งก็ต้องรอดูกันครับว่านะจะเป็นเอทนี่จะจับคู่กับใครนะฮะโอ้โห ก็โอเคประมาณนี้ละกันสำหรับนะครับในส่วนของ WWF No Mercy นะในโหมดป้องกันแชมป์ tag team นะฮะ มีอะไรอีกวะเนี่ย อ๋อไม่มีไม่มี โอเคประมาณนี้ละกันถ้าใครที่ชื่นชอบนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวเกมอะไรรอดูรอติดตามกันสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายนะฮะ
Master J P Beats.